มาเที่ยวพักผ่อน
ที่ Holiday Inn Vana Nava Huahin
ห้องก็สวย
อาหารก็อร่อย
กิจกรรมมากมาย
มาเล่นบอลกันเถอะค่ะ
ตรงนี้ลมเย็นมาก
ใช่ถ้าเดินก็คือมองฟ้าแต่ว่าไม่มองพื้น
พบ
พบกับทุกสิ่งนี้ได้ใน
เอาเลยจ้ะ
อันนี้ก็จะเป็น โซฟาเอาไว้นั่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้อันนี้ก็จะ
เย็นดี
ชอบไหมคะ
ติดอะไรเนี่ย
เลือกเตียงไหมคะเตียงคู่หรือเตียง เตียงใหญ่ใช่ไหมคะ อ๋อเตียงใหญ่
ที่สามก็จะเป็นเตียงแยกคล้ายๆกับห้องแรกเลย สบายสบาย
อ๋อเข้าเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ ตัดได้เลยไข่ดาว เดี๋ยวน้องจะตกลงมาข้างล่าง ขอบคุณนะคะ เบบี้รันมาหาแม่ขอบคุณค่ะ
ออกไปเลือกผลไม้ก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะไปแม่ไปด้วย มิโซะสุกไม่ร้อนเลย
เห็นได้ น่ารักเลยภาษาไทยแล้วทำพูด
เอาจานของเราไปด้วยอันหนึ่ง
ตอนแรกเราก็จะต้องทำ
ลูกๆค่ะ
เราต้องขึ้นจากไหน
เราจะขึ้นไปสไลเดอร์ตรงนี้นะคะ
ขึ้นไปเลย นี่เราจะมีรูขึ้น โอ้ อ่ะฮะ มาขึ้นไปแล้วค่ะโอ้ย มาดันมา ตั้งทางไหนทางซ้ายด้วยเนาะไปทางล้อหลัง แล้วมัน ตาลาน นี่มันหมุนได้ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแล้วค่ะเล่นกันไหมอ่ะ
ไปกันเข้าไปกันนะคะ เดี๋ยว
โอ้ยกลัวตกชะมัดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตกหรอก
อย่าเพิ่งตามมานะ เดี๋ยวไปทีละคนเดี๋ยวน้ำหนักเกิน
ว้าย ไปตรงนี้ห้ามโดนพื้นนะ ถึงต้องโดนอะไรนะ
พร้อมกันไหมพร้อมกันไหม2 1
อ่า
มาเล่นบอลกันเถอะค่ะ
ไป บอกค่ะ
โอ้โหจริง
โอ้ย เอาเข้าเลยได้
โอ้ยไม่เข้า
ทางบันไดค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนเราปีนอยู่ปะ เหมือนเราแบบเหมือนเราลอยได้อยู่ปะคุณว่าไหม
กระเป๋านี่ก็ไม่วาง
ใครกล้ามาบ้าง
ตอนนี้ก็คืออยู่บนกระจก กระจกแบบแข็งแรงมาก
สามารถ
ตรงนี้ลมเย็นมาก
ใช่ใช่ดูจากผมได้เลยค่ะ ก็รู้สึกเสียวๆค่ะแต่ว่าเชื่อใจกระจกนิรภัย
มันก็15 เมตรเลยแหละที่เราอยู่
95เมตรแต่ว่า น้ำหนักได้เยอะมาก โอ้ ดีมากอ่ะ ก็คือ ตอนแรกที่เข้ามาก็เดินนี้นะคะ แต่ที่กล้าเดินก็คือมองฟ้าแต่ว่าไม่มองพื้น ตอนนี้กล้ามองพื้นแล้ว
Okay,
พี่อันไปสาดเด็กกันปะ ไปสาดเด็ก ตายแล้ว
โอ้โหถ่ายรูปเลยถ่ายรูปกลุ่มกันถ่ายรูปกลุ่มกันเอาสาวกล้องมา แม่ กอดแม่เลยกอดเอวแม่เลย โอ้โห เออ ยืนยืนยืนเออ
มันต้องกดอะไรบ้างลืมไปหมดแล้ว การไปกดตรงนี้นั่นดิ น่ะ บ่อยๆอ่ะ โอ้โห โหเหมือนขับใช่ปะเราไปเต้นขับ เราไม่ให้กำลังใจกันเลย
มาเที่ยวผับ